กฎอิทัปปัจจยตา หัวใจปฏิจจสมุปบาท แปลว่า ธรรมชาติที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น ธรรมชาติของจิตนี้มีอยู่ในตัวคนทุกคน ในโลกธาตุพิสูจน์ได้เป็นปัจจตัง ตนเป็นพยานแก่ตน ไม่ต้องเชื่อการฟังหรือบอกเล่ากันมา จิตมนุษย์นี้สุดวิเศษ ฝึกได้ พัฒนาได้ รู้เห็นเองได้ พิสูจน์เองได้ด้วยตนเอง พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย กายนี้ไม่ใช่ของท่านทั้งหลาย ทั้งไม่ใช่ของคนเหล่าอื่นทั้งหลาย ดูกราภิกษุทั้งหลาย กายนี้อันกรรมเก่าควบคุมแล้ว อันจิตประมวลเข้าแล้ว ท่านทั้งหลายพึงเห็นว่า เป็นที่ตั้งแห่งเวทนา ดูกราภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมมนสิการถึงปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละ โดยแยบคายเป็นอย่างดี ในกายนั้นว่า เพราะเหตุนี้ เหตุนี้ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ก็มี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้ก็เกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ก็ไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้ก็ดับ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณเป็นต้น ความเกิดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนั้น ย่อมมีด้วยอาการฉะนี้ เพราะอวิชชานั่นแลดับ ด้วยความสามารถแห่งจิตวิชชา สำรอกอุปาทานโดยไม่เหลือ สังขารจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนั้น ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ แม้ด้วยเหตุอย่างนี้ ดังนี้ จึงชื่อว่า ความกังวลอะไรอะไรว่า สิ่งนี้ของเรา หรือว่าสิ่งนี้ของคนเหล่าอื่น ย่อมไม่มีแก่ผู้ใด และสมจริงตามที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสว่า ดูกระโมคราช ท่านจงมีสติพิจารณาเห็นโลกโดยความเป็นศูนย์ ถอนอัตตานุทิฏฐิเสียแล้ว พึงเป็นผู้ข้ามพ้นมัจจุได้ด้วยอาการอย่างนี้ มัจจุราชย่อมไม่เห็นบุคคลผู้พิจารณาเห็นโลกอย่างนี้ จึงชื่อว่า ความกังวลอะไรอะไรย่อมไม่มีแก่ผู้ใด และสมจริงตามที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดไม่ใช่ของท่าน จงละสิ่งนั้นเสียเถิด สิ่งนั้นที่ท่านละเสียแล้ว จะมีเพื่อประโยชน์สุขตลอดกาลนาน ดูกราภิกษุทั้งหลาย ก็สิ่งอะไรไม่ใช่ของท่านทั้งหลาย ดูกราภิกษุทั้งหลาย รูปไม่ใช่ของท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงละรูปเสียเถิด รูปนั้นที่ท่านละเสียแล้ว จะมีเพื่อประโยชน์เพื่อสุขตลอดกาลนาน เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ไม่ใช่ของท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงละเสียเถิด เมื่อท่านทั้งหลายละเสียแล้ว จะมีประโยชน์เพื่อสุขตลอดกาลนาน ดูกราภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน หญ้า ไม้ กิ่งไม้ และใบไม้ในวิหารเชตวันนี้ คนพึงนำไปเผาเสีย หรือว่าทำตามปัจจัย ท่านทั้งหลายพึงมีทำตามปัจจัย ท่านทั้งหลายพึงมีความดำริอย่างนี้ หรือว่า คนย่อมนำไปเผาเสีย ซึ่งเราทั้งหลาย หรือทำตามปัจจัยความดำรินั้น ไม่มีเลยพระพุทธเจ้าข้า ข้อนั้นเพราะอะไร เพราะเหตุว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ตนหรือของเนื่องด้วยตนแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ดูกราภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดไม่ใช่ของท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงละสิ่งนั้นเสียเถิด สิ่งนั้นที่ท่านทั้งหลายละเสียแล้ว จะมีเพื่อประโยชน์ เพื่อสุข ตลอดกาลนาน ฉันนั้นแล ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเสียงเกล้า ขออนุโมทนาบุญจิตอันเป็นกุศลของทุกๆ ท่าน สาธุ